จิมวองนักพัฒนาชาวจีนเปิดตัว Photon Matrix เครื่องเลเซอร์ยิงยุงขณะบินอัตโนมัติ Photon Matrix นะคะก็คือเครื่องยิงเลเซอร์ที่สามารถตรวจจับยุง วัดระยะทาง ทิศทาง และก็ขนาดของตัวยุงได้ในเวลาเพียง สาม มิลลิวินาที ก่อนจะใช้เลเซอร์ยิงสังหารยุงจากระยะไกลค่ะ โดย Photon Matrix มีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันค่ะ ก็คือ Basic Edition และก็ Pro Edition ตัวเครื่องมีระยะการสแกนสังหารยุง เก้าสิบ องศาที่ สามถึงหก เมตร สามารถกำจัดยุงได้ สามสิบ ตัวต่อวินาที สามารถใช้งานในห้องที่มืดสนิทได้ด้วย ตัวเครื่องใช้โมดูลไลด้าในการตรวจจับแสงและก็วัดระยะ เป็นตัวกำหนดตำแหน่งของวัตถุโดยการปล่อยเพาแสงเลเซอร์ เพื่อวัดระยะเวลาที่แสงเลเซอร์จะสะท้อนกลับจากสิ่งที่กระทบเมื่อตรวจจับยุงได้ และเลเซอร์ที่ควบคุมด้วยกัลวาโนมิเตอร์ตัวที่สองก็จะยิงใส่ยุงตัวนั้นเพื่อที่จะสังหารมันค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้ยังใช้เรดาร์คลื่นมิลลิเมตรเพื่อสแกนระยะการมองเห็นสำหรับค้นหาสิ่งของขนาดใหญ่ อย่างเช่นคนแล้วก็สัตว์เลี้ยง หากตรวจพบสิ่งเหล่านี้ เลเซอร์ยิงยุงก็จะไม่ทำงาน ตัวเครื่องใช้พลังงานไฟฟ้าผ่านปลั๊กไฟหรือจาก power bank สามารถชาร์จไฟได้ โดยการชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้นาน แปด หรือ สิบหก ชั่วโมง อย่างไรก็ตามตัวเครื่องจะไม่สามารถตรวจจับยุงได้นะคะ หากว่ามันบินด้วยความเร็วเกิน หนึ่ง เมตรต่อวินาที จึงไม่เหมาะสำหรับใช้กับแมลงศัตรูพืชที่บินได้เร็วกว่า อย่างเช่นแมลงวัน โดย Photon Matrix นะคะ มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทค่ะ